เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษณ์ศรีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกระลึก คนใหญ่ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีจัดกิจกรรมในวันพระราชทานธงชาติไทย ปีที่ หนึ่งร้อยห้า โดยในกิจกรรมมีการร่วมชมวีดิทัศน์ความเป็นมาของธงชาติไทย และร่วมร้องเพลงชาติไทย เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานธงชาติไทย มีกำลังพลนายทหารนายสิบ มัคคุเทศก์น้อย ลูกจ้างและพนักงานราชการของหน่วย ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน